หลวงตาคะอาการเจ็บป่วยของมนุษย์นะคะเกิดจากอะไรได้บ้างคะ
เกิดจากกรรม เกิดจากอดีตและเกิดจากปัจจุบัน ปัจจุบันกรรม ปัจจุบันกรรมเนี่ยอยากตายไวไหมล่ะ ไปไหนก็ด่าคนโน้นมาด่าคนนี้เดี๋ยวเขาก็ทืบตายแล้ว นี่คือกรรมปัจจุบัน เห็นชัดๆเลย เอาก็ถูกแล้ว เอา กรรมปัจจุบันเป็นกรรมอดีตไง
ค่ะ
คนเรานี่นะไม่รู้ว่าตัวเองเกิดมาจากไหนไม่รู้จริงๆอ่ะไม่เป็นไปได้แล้วถ้าฝึกเนี่ยเพราะเราทำกรรมอะไรในโลกมันได้ทำไว้ที่ไหน กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทำกรรมอะไรไว้ก็อยู่ตรงนั้นใช่ไหมแต่จิตเป็นตัวบันทึกถ้าเรานึกมันก็เป็นภาพเป็นความรู้สึกถ้าเราไม่นึกมันก็ไม่มานั่นคือกรรมไง เราก็นึกถึงแต่กรรมดีไงกรรมไม่ดีก็อย่าไปนึกมันเราเพิ่มกรรมดีเข้าไปที่เพิ่มกรรมดีกรรมดีมันก็มีหลายระดับมา มันหลายระดับนะเว้ย
ยังไงคะ
อ้าวก็สวดมนต์ไปก็จะได้รู้ว่ากรรมดีเรามีอะไรบ้างเราก็จะรู้ในอดีตเราไปบันทึกอะไรมา เราก็จะได้ต่อบางคนปรารถนาเป็น หนอพุทธภูมินะเป็นพุทธเจ้านะ แต่ปิดโดยปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันเพลินอยู่กับรูปรสเสียงเพลินอยู่กับโอ้มนุษย์นี่โคตรเพลินเลยเพลินเพราะเหตุไร เสพทั้งรูปและนาม เสพกายยังไม่พอเสพใจด้วย เสพสองอย่าง เวลาออกจากร่างนะ เสพอย่างเดียวเลย
ใจได้อย่างเดียว
ใช่ถูกนามธรรม ความรู้สึก เวลาเสพก็โดยความรู้สึก นึก ใช่ไหมถูก แล้วถามว่าเทวดาไม่อยากลงมาไหมอยากนะฮะ แต่เขาดูท่าแล้วลงมาเนี่ยกูไปตามกรรมแน่นอนกูไม่ลงดีกว่าเพราะดูแล้วทำกรรมไม่ดีไว้พอประมาณเนี่ยตัวเขาจะลงมาไหม
ไม่ลง
กูมาสวดมนต์ดีกว่าไม่เสี่ยง
อืม
เพราะทีนี้เราเป็นมนุษย์เนี่ยเอามาย้อนมาเรามนุษย์เนี่ย เราฝึกจริงๆเนี่ยเราก็ต้องรู้ดิว่าตายแล้วจะไปไหนจะมาตายแล้วเกิดเลยก็ได้ไง หรือไม่เกิดก็ได้หรือไปพรหมก็ได้เป็นเทวดาก็ได้ อยู่ที่การฝึกฝนเนี่ย ท่านถึงบอกมันติดไม่ได้โลกเนี่ย ความสุขก็ติดไม่ได้ ความทุกข์ก็ติดไม่ได้ ถ้าเราฝึกไปนานๆเข้าเวลามีทุกข์เนี่ยเราก็จะเข้าใจแล้วจะเปลี่ยนบรรเทาทุกข์ได้ยังไงใช่ไหมเวลามีสุขเราก็ มันสุขนี่หว่าไม่จริงเนี่ย แล้วกูตายแล้วไปไหนมันก็ต้องมาฝึกต่อไง ไม่ติดไง
อืม
เข้าใจไหมไม่ติด
ไม่ติด
แต่ถ้ามีก็ติดอยู่นะ ติดเป็นคาวเป็นขาวไปประมาณนั้นแหละ
ค่ะ คำถามนะคะ เมื่อคืนสวดมนต์พร้อมหลวงตาครับ สวดใกล้จบ5 นาทีสุดท้ายได้กลิ่นเหม็นแรงมากเลยครับ สวดในห้องนอนคนเดียวประตูหน้าต่างก็ปิดมิดชิดครับ อยากถามหลวงตาว่ามันคืออะไรครับ เพราะว่า
มันคือพวกอยากได้บุญ
ค่ะ
พวกที่เขาตาย โดยทรมาน โดยโดนฆ่าตายโดนรถทับโดนของมีคมเนี่ย มันก็จะมีกลิ่นคาวเลือด กลิ่นเนี่ย รูปรสกลิ่นเสียงมันไปโลกธาตุเนี่ยนะ กลิ่นรูปรสกลิ่นเสียงมันไม่มีอะไรบังได้นะจิตไม่มี คลื่นมันแบบกำแพงบังไม่ได้ฮะถ้าอยู่ในห้องนี้ได้กลิ่นเลยใช่ไหม มันมายังไง นี่มันต้องพิสูจน์แล้ว เนี่ยคนได้กลิ่นต้องพิสูจน์แล้วกลิ่นมาจากไหนถ้าเราสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญไปนานๆเข้าเล่นนานเข้าเนี่ยความรู้สึกเรื่อง นามธรรมกับรูปธรรมมันจะชัดเจนขึ้นนะ ใช่ไหมพอได้กลิ่นปั๊บรู้แล้วเอ้ย ไอ้คนนั้นมันนั่งขี้อยู่กลิ่นเหม็นเนี่ยรูปร่างมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้คือกลิ่นมันไปตามกลิ่นเนี่ย รูปรสกลิ่นเสียงจิตเป็นผู้ควบคุม พวกนี้อยู่ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงจิตเป็นผู้ควบคุมทีนี้เราฝึกจิตอย่างเดียวเนี่ยมันก็แยกไปได้หมดเลย ชัดเจนไหมเอา
ค่ะ
อ้าวก็ที่เขาถามเมื่อกี้จะถูกแล้วมันมาจากไหนอะกลิ่นเหม็นน่ะ ห้องเราก็เปิดแอร์มันเหม็นได้ยังไงมันก็คนที่เขามีความ ผูกพันกับเราที่มันตายโดยทรมานนะ เขาเห็นเรามีแสงสว่างถามว่าเขาไม่นึกถึงเราเป็นไปไม่ได้ ขอบุญให้ผมด้วยนะครับให้อาจารย์ด้วย ก็มาพร้อมกลิ่นเนี่ย ถ้างั้นเราสัมผัสไม่ได้
ค่ะ
คนสัมผัสไม่ได้ก็แต่กลิ่นสัมผัสได้ ใช่ไหมล่ะ ก็แผ่เขาก็หมดเรื่อง เวลาแผ่ก็นึกถึงหลวงปู่นึกถึงหลวงพ่อ อย่าเอาบุญตัวเองนะบางทีมันไม่มาก <laughs> เอาบุญหลวงพ่อเอาบุญจักรพรรดิเนี่ยมีเยอะ ผ่านมาที่เรากำหนดไปแล้ว วิญญาณนะ แล้วก็คอยดูผลลัพธ์ ที่จะเกิด อ้าว ทำแล้วก็ต้องมีพิสูจน์ว่าแผลเราได้ไม่ได้ก็อย่างนั้นแหละ
ค่ะ
มันจะแผลเราไม่รู้เรื่องอะไรนะ <laughs> ทำให้ขี้เกียจ เข้าใจไหมทำให้ขี้เกียจถ้าเราพิสูจน์ไปเรื่อยๆเนี่ยถามว่าจะขี้เกียจไหม หลวงตาฝึกกับหลวงปู่ตั้งแต่อายุ29อ่ะฝึกไปด้วย พิสูจน์ไปด้วยถ้างั้นไม่ลาออกมาหรอก อ้าวจริงไม่ออก
หลวงตาคะ ผลจากการแผ่จากการทำงานให้หลวงปู่หลวงตาแล้วถูกลอตเตอรี่รางวัลที่4เนี่ยค่ะ มันคือผลไหม
ทำไมต้องถูกรางวัลที่สี่ทำไมรางวัลที่หนึ่งล่ะ ไปเอาโอ้เอาสี่มาก่อน เอา4 3 2 1ใช่ไหมอ๋อสาธุ
ค่ะ
อ้าวหวัดดีหนูน้อย โอ้ ไม่ใช่ธรรมดาอ้าวมีอะไรถามหมดเวลาดังสวดหรือยัง
ยังค่ะ ค่ะ
ไม่ได้มานานนะสาขาเนี่ย กับ ปีโหแค่ปีกันเอง โอ้
ค่ะ
มาดูจักรพรรดิใช่ไหมสวยมากเลยฮะ
สาธุ ค่ะ
พระจักรพรรดิ
หลวงตาครับทำไมเวลาที่นึกถึงหลวงตาหรือว่าอธิษฐานถึงหลวงตาทุกครั้งเลยครับจะหลับ ฝันถึงหลวงตาตลอด
ดีมาก เวลาคิดมาก ก็คิดถึงตานะจะได้หลับไวๆไง
ไม่เขาหลั
ก็ถูกแล้ว
บแล้วเขาฝันว่าได้สนทนาธรรมกับหลวงตาค่ะ
วันหลังหลับแล้วก็ต้องขอตัวเลขนะ ก่อนหลับ เอาชัดๆจะไม่ต้องกลับประมาณนั้น
สาธุค่ะไหนๆอธิษฐานแล้วฝันถึงหลวงตาตลอดก็ต้อง พิสูจน์นะคะขอตัวเลข
ใช่
ค่ะ
ใหม่ๆก็ขอพวกพิซซ่าพวกส้มตำก่อนนะจะไปเอาเยอะ ขอที่จอดรถก็ได้
ค่ะ หลวงตาคะนั่งสมาธิอย่างเดียวกับการที่สวดมนต์ไปด้วยนั่งสมาธิไปด้วยได้บุญต่างกันไหมคะ
นั่งสมาธิว่าสวดมนต์สวดบทอะไรล่ะ มันอยู่ที่บทสวด
สวด ถ้าสวดจักรพรรดิล่ะคะ
ถ้าสวดกับพัดกันคือนั่งสมาธิอะไร นั่งสวดไง บางคนเขาก็นอนสวดยืนเดินนั่งนอนไง แล้วแต่ คนยังไม่เข้าใจเรื่องนั่งสมาธิก็สวดมนต์มาอันเดียวกันนั่นแหละจริงๆแล้ว บางคนเขาก็สวดด้วย สั้นๆคือพุทโธ จับลมด้วย จับพระด้วยอะไรประมาณนี้ บางคนก็ไตรสรณาคมบางคนก็อิบิโสภควานั่น อย่างเรานี่จักรพรรดิมั่ง ไตรสรณาคมสลับกันไปสลับกันมาบางคนนะ บางคนก็จับลมแล้วแต่ความถนัด
แต่ตะกี้หลวงตาบอกว่าให้เดินยืนนั่งนอนไม่ว่าจะทำอะไรก็ให้เราสวดมนต์ไว้ในใจตลอด
ถูกเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะตายช่วงนอนหรือช่วงนั่งหรือช่วงเดินไง มันไม่แน่ความตายไม่แน่นอนหรอก ใช่ไหม
บันทึกบุญไม่ต้องตั้งท่า
ไม่มีเพราะเวลาตายก็ไม่ได้ตั้งท่าเหมือนกันนะ
ค่ะ
มันก็เงียบเงียบมันก็ตายเลยละ ถ้าส่งโรงพยาบาลทันไม่ทันก็ เรียบร้อย
ค่ะ จะมีหล่อพระวันที่11ที่ยางงามก็เลยทวงเงินจากลูกหนี้ค่ะบอกว่าจะเอาเงินไปหล่อพระ แบบนี้เราจะได้บุญไหมคะ
ได้อยู่นะฮะ
แล้วมันเป็นบาปด้วยไหมคะหลวงตา
มันจะไปบาปได้เขาเป็นเจ้าหนี้เขาเป็นลูกหนี้เรา
เพราะว่าเราก็รู้ว่าเขาก็ลำบากอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้จะไปเอาเลยนะ เพราะเขาลำบากอยู่
ค่ะถ้างั้นก็ใช้วิธีอธิษฐานขอให้มีทรัพย์มาจากทุกทิศทางเพื่อข้าพเจ้าจะเอาไปหล่อพระวันที่11นี้
ใช่ ได้สาธุ
ค่ะ สาธุนะคะโมทนานะคะ หลวงตาคะอธิษฐานฝากลูกของเราให้เป็นลูกหลวงปู่แต่มีคนบอกว่าหลวงปู่ไม่รับ ลูกเรา
รับ ท่านรับหมดแหละท่านเป็นโพธิสัตว์
ใช่
มีคนไปถวายท่านเนี่ยที่วัดสแกสมัยก่อน พอถวายปั๊บท่านก็ให้เงิน10 บาทมั่ง20 บาทแล้วแต่จ้างเลี้ยง ในค่าจ้างเองเลี้ยงลูก <laughs> เอาเขาถวายท่านแล้วท่านก็หยิบเงินแถวนั้นนะมา
อ๋อ
ให้ ค่าจ้างเองเอาไปเลี้ยง
ค่ะ หลวงตา
ไม่เกินนี้นะ10-20 บาทนี่แหละ
ฝากลูกเราเป็นลูกหลวงปู่ดียังไงคะหลวงตา
เอาก็ดีนะให้ดูแลรักษาอนุเคราะห์ช่วยเหลือนะหลวงพ่อ ให้เขารู้ทางโลกและทางธรรมด้วยประมาณนี้ ท่านเป็นโพธิสัตว์บริวารท่านเยอะไม่ต้องกลัวหรอก
แล้วนอกจากจะฝากลูกแล้วเราฝากสามีด้วยได้ไหมคะ
ฝากเมียด้วยก็ได้ฝากลูกก็ได้ฝากธุรกิจได้หมดอะ ลูกศิษย์หลวงพ่อจริงๆเขาฝากหมดอะฝากทั้งบ้านฝากทั้งหมดอะ
ฝากธุรกิจให้อธิษฐานยังไงคะหลวงตา
อ้าวก็ธุรกิจทั้งหมดเนี่ย มอบให้หลวงปู่ ส่วนหนึ่งอย่าไปถวายท่านนะ แต่ท่านไม่อยู่แล้วไปที่ถ้ำเมืองนากันแล้วกัน อ้าวก็ท่านไม่อยู่แล้วไง เราก็จะไปหล่อรูปท่านไง เนี่ยอย่างเงี้ยมาหล่ออย่างเงี้ย
ถ้าไม่ไปถ้ำเมืองนักก็เข้าบัญชีพระวรงคตนะคะ
เฮ้ยมาลำปางก็ได้ใกล้ๆเนี่ยลำปางเนี่ย
ค่ะ
หยอดตู้ที่ลำปางเนี่ยก็ได้ เหมือนกันมัน กระแสเดียวกัน
แต่ถ้าโอนเข้าบัญชีก็จะได้บุญทุกสาขาเลยนะคะ
อ๋อ <laughs> ถ้าคิดได้ก็โอเค
อันนี้สำหรับคนที่เทพระนะคะเขาถามมาค่ะหลวงตาว่าบล็อกพระบล็อกเดียวกันทำไมตอนหล่อออกมาบางครั้งไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนนะฮะ
เขาเทหลวงปู่อยู่ค่ะบางทีหลวงปู่หน้ากลมหลวงปู่หน้าเรียว
ไม่เหมือน มันอยู่ที่หลวงปู่จะไปไหนนะหลวงปู่ท่านรู้ท่านจะไปไหน หน้าท่านก็จะไปตามนั้นน่ะ เองไม่รู้จักหลวงปู่เลยเนี่ยโอ้โหเนี่ย แต่ถ้ารู้จักแล้วจะหนาว เพราะเมืองหน้ามันหนาวไง เอาจริง
น้ำเย็นมากเลยค่ะ
ขนาดบล็อกเหมือนกันเลย5 เมตรน่ะหน้ายังไม่เหมือนกันเลย ไปทุกที่ไม่เหมือนกันเลย บางที่ก็เหมือนกับคนที่เขา คนแถวนั้นแหละเจ้าของที่ คล้ายๆไปอย่างนั้นแหละ โพธิสัตว์เนี่ยมึงรู้จักเลยโพธิสัตว์โพธิสัตว์ที่บารมียัง ไม่ได้รวมอ่ะ ที่ดูเลยบริวารจะเต็ม เทวโลกพรหมโลก มนุษย์โลกอีกอ่ะ
เหมือนเทหลวงปู่5 เมตรที่ไล่พรหมปัญโย101อะค่ะหลวงตาถอดแบบออกมาหน้าเหมือนตาแจ็คเจ้าของไร่
โอ้ ถูกต้องเลย
แสดงว่าหลวงปู่ก็ให้ความอัศจรรย์ใจกับเจ้าของที่ด้วย
ถูก ถูกนะไม่
พอเห็นแล้วก็ปลื้มหน้าเหมือนเรา
ถูก
หลวงปู่แก้มยุ้ยมากเลยค่ะ
ถูกนี่คือหลวงปู่จริงๆไม่ใช่ธรรมดา
ค่ะ หลวงตาครับผมเป็นคนชอบพระเครื่องครับเวลาส่องพระเครื่องจะสวดจักรพรรดิไปด้วยถือว่าเป็นการเสกพระไปในตัวไหมครับ
ได้อยู่ฮะพุทธานุสติ สังฆาธรรมานุสติสังฆานุสติจิตอยู่กับพระ
จะทำยังไงให้พระ มีพลังงานเยอะๆล่ะคะหลวงตา
พระมีพลังงานอยู่แล้ว พระหลวงปู่นะแต่พระที่อื่นไม่รู้ ท่านมีอยู่แล้วเพราะบารมีรวมท่านมาอยู่ที่พระ แต่ที่เราสวดทุกวันมันเข้าไปมันก็ไม่เท่าท่านหรอก มันก็เหมือนเอาหิ่งห้อยเข้าไปในพระอาทิตย์นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ
ค่ะ แต่มันอยู่ที่เราจะน้อมพลังงานมาใช้ยังไง
หล่อรูปท่านนามธรรมท่าน ก็มาอยู่แล้วหล่อจักรพรรดิหล่อหลวงปู่เนี่ย จะเป็นหลวงปู่ทวดแล้วหลวงปู่ดูนะ ไม่ต้องไปให้ใครเสกหรอก ให้ไปครูบาอาจารย์องค์ไหนท่านเสกทุกองค์นะ ท่านไม่เสกหรอก มีแต่ท่านบอกว่าสาธุหลวงปู่ฝากชีวิตไว้กับหลวงปู่ด้วยนะครับ ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคตนะครับนอน
เพราะหลวงปู่
ฝากบุญเข้าไปกับท่าน
ใหญ่สุดแล้ว
เอาก็ถูก ท่านรู้จักนะถ้าไม่รู้ก็แล้วไป
ค่ะ หลวงตาคะมีคนถามมาเหมือนกันค่ะว่าฉายาพระพรหมปัญโยเนี่ยที่เขาเคยได้ยินก็คือมีหลวงปู่หงด้วยท่านเกี่ยวกับหลวงปู่ดูด้วยไหมครับ
ฉายานะ มันอยู่ที่อุปัชฌาย์เขาตั้ง ฉายามันก็ ซ้ำกันไปซ้ำกันมาน่ะ มันเป็นฉายาของพระเป็นชื่อพระเหมือนชื่อคนนั่นน่ะมันก็ซ้ำๆกันนั่นแหละ
ค่ะ
ไม่มีอะไรหรอก หลวงพ่อกันท่านตั้งให้ หลวงพ่อกันวัดพระญาติหลวงพ่อท่านบวชที่วัดหลวงพ่อกัน
ค่ะ ที่ลำปางที่สาขานี้ค่ะจะมีโยมมาปฏิบัติเรื่อยๆค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นโยมใหม่ ยังไม่เคยสวดจักรพรรดิมาก่อนเลยค่ะหลวงตาเขาก็เลยอยากรู้ว่าในการที่เขาจะเริ่มต้น ในการสวดมนต์ในการที่จะทำความเข้าใจ กับ พระคาถามหาจักรพรรดิใช่ค่ะ
บทสวด เขาต้องสวดก่อนนะแม่ ไม่สวดจะเข้าใจได้ไง อ้าวหลวงตาเจอหลวงพ่อท่านก็ให้พระมาเวลาสวดมนต์ให้กำพระ แต่เพิ่งถามสวดไปก่อน อ้าวก็ถูกแล้วไง
ค่ะทุกวันนี้ก็เลยใช้วิธีคือเปิดตอนที่หลวงตาตอบปัญหาธรรมอะค่ะเราก็จะให้ฟังหลวงตาตอบปัญหา
มันก็ต้องเปิดตลอดเวลาบทสวด เพราะวิญญาณเขาจะได้มาอยู่เพราะเขา มันเพลินมันมีสุข บ้านไหนด่าผัวเมียด่ากันแล้วพวกด่าไม่อยู่หรอกไม่อยู่นี่หมดแล้วก็จกอยู่แถวนี้แหละ เอาเพราะมันเพลินนะ ไม่มีใครอยากไม่มาหรอกว่าวิญญาณเนี่ยมีมนุษย์ยังไม่มา เพราะมนุษย์ไม่รู้
หลวงตา
ที่ไหนมีการสวดมนต์ไหว้พระหรืออะไรบ้านไหนก็เถอะวิญญาณจะเยอะพวกตาตุ่มมาเยอะ
ค่ะ
บ้านก็จะสว่าง
แล้วเขาก็ถามเพิ่มว่าเอ๊ะแล้วอย่างมาระยะแค่7 วันเนี่ยค่ะ จะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์สูงสุดได้ยังไงคะ
เช้ามากสิฐานทรงอารมณ์ให้ดีอยู่กับบทสวดอยู่กับการแผ่เมตตาโมทนาบุญอยู่กับบุญตลอด24ชั่วโมง ห้ามเล่นโทรศัพท์ เดี๋ยวคลื่นมันเปลี่ยน ก็จะให้คลื่นจิตอยู่กับพระ 24 ชั่วโมงเวลานอนก็ สวดให้หลับ ทีนี้จิตมันก็จะอยู่กับพระ เวลาลุกขึ้นมาก็สวดมนต์พอสวดมนต์เสร็จแล้วก็ลุกขึ้นมา นั่งคุกเข่าก็ถวายชีวิตท่านแล้วก็กราบ ช่วงที่ นั่งคุกเข่าก็ต้องมองภาพท่านนะ เอาดวงตาเราเนี่ย เอาภาพ ในตาเนี่ยเข้าไปที่ใจ เพราะดวงตามันเป็นหน้าต่างของดวงใจใช่ไหมมองพับให้มันเข้าที่ใจ ไม่ใช่มองพับมันเข้าที่ไหน เข้าที่ใจเนี่ยเราสวดทุกวันเนี่ย เรากราบพระทุกวันถวายชีวิตทุกวันอธิษฐานอารมณ์ดีทุกวันตอนเช้าตอนเย็นก่อนนอนก็กราบแล้วก็พิจารณาอารมณ์ไปจะไงมาไง มันเสียเพราะเหตุไรเนี่ยพิจารณาทุกวันอย่างเงี้ย ยังไงก็ได้หลายช็อต หนึ่งอย่างน้อยก็ตาเห็นรูป จิตจะมีความรู้สึกเรื่องนามธรรม ภาพท่านก็จะหายไป เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบางทีท่านก็จะมีความสว่างบางทีท่านก็จะยักคิ้วมั่งนะ แต่รูปท่านไม่เปลี่ยนหรอก คือนามธรรมความรู้สึกที่เราเห็นนะ กราบพระเป็นเนี่ยนะ ถ้ากราบเป็นจริงๆนะ เราจะสัมผัสโดยรูปมันรูปและนาม ตลอดเลย แล้วจะเป็นหมอดูที่โคตรแม่นเลย แม่นได้ยังไงวะอธิบายจะให้อธิบายไหม เรามองภาพท่านมองเฉยๆนั่งคุกเข่าแล้วก็ พุทธังชีวิตทั้งถวายชีวิตใช่ไหมช่วงที่เรากราบพุทธังวันทามิเราก็หลับตาค่อยๆหลับ ภาพท่านก็จะไปที่จิตเรา ใช่ไหมล่ะเรากราบเช้ากราบเย็นกราบเช้ากราบเย็นมองเช้ามองเย็นเนี่ยท่านต้องเปลี่ยนสักวันนี้แน่นอน พอเปลี่ยนเริ่มละเริ่มเข้าใจเรื่องนามธรรมละ ทีนี้เข้าใจเรื่องโทรจิตละ โทรถามได้เลยครับ ปู่วันนี้ยอดเท่าไหร่ครับยอดเท่าไหร่คะ หลวงปู่ ผัวไปไหนครับวันนี้มันไม่มา มันก็จะมีความรู้สึกขึ้นมาเองว่ามันไปกินเหล้าเดี๋ยวมันมา นี่ใช้ความรู้สึก จากภาพท่านน่ะคือท่านเป็นโพธิสัตว์เนี่ย อาชีพพูดเนี่ยทำมาแล้วนะ <laughs> อย่าไปถามในเรื่องอดีตถามปัจจุบันไปอนาคตเนี่ยนะ ลูกทำไมไม่มามันไปไหน มันก็จะมีความรู้สึกแล้วมันไปบ้านเพื่อนนี่มันมาก็ค่อยๆถามมันไปไหนลูกโน่นนี่มันก็จะบอกยกเว้นมัน จะโกหกมันโกหกเราก็รู้อีกละนี่โกหก มันจะเป็นความรู้สึกไง นี่ก็ จับท่านให้แม่นนะ ทีนี้พอเริ่มคุยกับท่านชินไปแล้วเนี่ย แล้วเราไปไหนเห็นพระมันจะเป็นความรู้สึกเราพับไปเลยท่านก็สว่าง เวลามองคนนะ ก็จะรู้แล้วเอ้ยยายคนนี้มีทุกข์ยายคนนี้มีสุขยายคนนี้มีจิตกังวลมันเป็นความรู้สึก ตาสัมผัสจิตสัมผัสก็เรียกว่า รูปกับนาม เนี่ยสุดยอดไหม
ยอดเลยค่ะ
ถ้าไม่เล่นโทรศัพท์ก่อนนะ ถ้าไม่เปลี่ยนคลื่นก็จะไวอยู่นะ ถ้าเปลี่ยนคลื่นก็เสียใจด้วย สัก 4-5 ปีคงได้อยู่นะฮะ อ้าวปอตรีเท่าไหร่
4 ปี
กรรมฐานนี่ก็ประมาณนี้
ค่ะ
ไม่ใช่วันสองวันนะบอก2 วันบอกหลวงตาหลวงพ่อไม่เห็นยิ้มเลย โอ้ ไม่ใช่ ฝึกจนตายนั่นแหละ หยุดกันแล้วกัน
ค่ะถ้าเรียนภาคสมทบก็5 ปีแต่ถ้าเรียนรามก็8 ปีนะคะ
โอ้
<laughs> ต่อไปเลย
มีอยู่รายหนึ่ง สมัยโน้นน่ะ8 เกือบ 9 ปีแล้วไปบนบวชอยู่ที่ถ้ำจำได้ไหมทุกท่านหรือเปล่า บนไปบวช ขอให้จบ พอไปบนปั๊บกลับไปจบ จำเป็นต้องมาบวช8 ปีแล้วมันไม่จบเขาก็จะรีไทร์แล้วล่ะ เรียนรามใช่รามทำไมมันยาวขนาดนั้น ไม่จบเขาไม่เรียนแล้วไง จำเป็นหลานพวกญาติเขาจบกันหมดแล้วมันยังอยู่เลย
ค่ะ แต่ถ้าเราเอาจริงยังไงก็สำเร็จใช่ไหมคะหลวงตา
ได้ฮะ
ยังไงก็รู้
ได้ฮะท่านถึงบอกหลวงตาว่าเองเป็นมนุษย์ไหมล่ะ ถ้าเป็นเองก็ฝึกได้พระพุทธเจ้าท่านก็เป็นมนุษย์อย่างเราเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านก็เป็นมนุษย์อย่างเราเนี่ย
ค่ะ
แต่ท่านฝึกแค่นั้นเองแต่เราถ้าฝึกจริงๆมันก็ได้เตรียมตัวเกิดเตรียมตัวตาย เพราะการเวียนว่ายตายเกิดมันไม่ใช่น่ากลัวอะไรเตรียมไว้ตอนนี้เลยเนี่ยมันมาอยู่นี่อะไรกินนอนสวดมนต์นี่แหละใครจะยังไงก็ช่าง ใช่ไหม
ใช่
เองว่าใครหรือเปล่า ไม่ว่าใครจริงนะ โอเคสาธุ เองว่าตัวเองให้หนักๆ เวลาคิดไม่ดี
ก่อนจะว่าคนอื่นต้องว่าตัวเองก่อนค่ะ
สาธุได้กินนอนสวดมนต์เนี่ยเตรียมตัวตายเลย ยังไงเขาก็เลี้ยงอยู่แล้ว จับฉ่ายไข่พะโล้หรือเปล่า หรือมีอย่างอื่น
เราปลูกผักที่เรากินค่ะ
ปลูกผัก
ใช่ค่ะ
ปลูกผักแบบไหนอะลวกผักกิน
ก็ ค่ะ ผักน้ำพริกค่ะแล้วก็ผักกาดก็คือใส่ในจับฉ่าย
โอ้กินมื้อเดียวก็พออย่ากินอะไรเยอะ เดี๋ยวมันอ้วน
แต่ของเรานี่โฮะระหว่างจับฉ่ายกับไข่พะโล้อยู่ในหม้อเดียวกันเลยค่ะหลวงตา
โอ้ดีมาก ทำได้ยังไงอะ สูตรมาจากไหน ทำได้ยังไงแล้วกินได้ยังไงล่ะ
ใช่
เออ
จับฉ่ายใส่ไข่
อ๋อดีมากเลย
ค่ะ คำถามจากในนี้นะคะหลวงตาคะเวลาอธิษฐานน้อมกระแสให้ทำจิตยังไงคะน้อมเนี่ยค่ะ
หายใจเข้าลึกๆแล้วก็มองภาพพระก็ได้ที่เราอยู่นั่นนะ แล้วก็ตั้งจิตข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ทำอะไรอะ
เนี่ยค่ะ
ทำอะไรจะนอนสวดกินนอนสวดมนต์10 วัน 20 วันอะไรก็ว่าไป
ค่ะ มาแก้บน
การอธิษฐานต้องอธิษฐานทุกวันนะถ้าใครมาอธิษฐานไม่ใช่อธิษฐานวันเดียวแล้วก็จบเลยไม่ใช่ มันไม่ย้ำ ถ้ามันย้ำแล้วมันจะลืม ถ้าเราย้ำมันจะไม่ลืม ถ้าเราย้ำไม่ย้ำมันลืม อธิษฐานจุดเด่น คือจุดในสิ่งตัวเองปรารถนา เหมือนคนก็ปรารถนาเป็นหน่อพุทธภูมิเป็นปัจเจกภูมิเป็นอัตภูมิอ่านไม่เกิด อธิษฐานตามองค์ใดองค์หนึ่งหรืออธิษฐานทุกวัน อธิษฐานให้ถูกลอตเตอรี่อธิษฐานทุกวัน จนกว่ามันจะถูกถ้ามันไม่ถูกก็อย่าเลิกอธิษฐาน เนี่ยวิธีการอธิษฐานให้ตั้งสัจจะและอธิษฐาน สิ่งไหนที่ได้แล้วก็ที่เพิ่มใหม่ ก็เพิ่มไปเรื่อยๆจุดใหญ่คือต้องอธิษฐานทุกวัน อย่างหลวงตาอธิษฐานทุกวันจุดใหญ่จุดรองจุดเล็กเนี่ยอย่างลำปางเนี่ยสร้างจนเสร็จนะพอเสร็จก็อธิษฐานใหม่ไงที่ใหม่ไง ก็ถูกแล้วล่ะ ทั่วไป เข้าใจไหมเนี่ยการอธิษฐานเนี่ย แต่ถ้าไม่เกิดก็อธิษฐานไม่เกิดอย่างเดียวอย่าไปอธิษฐานอย่างอื่น ชาตินี้จะไม่เกิดแล้ว